สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูพินิจภาสันคุณครูประจำชั้นอนุบาลหนึ่งทับสามเช่นเคยค่ะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้อยู่กับหน่วย เรารักประเทศไทยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ อันดับแรกนะคะเรามาเรียนรู้สัญลักษณ์ความเป็นไทย นะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่คืออะไรคะเด็กๆนะคะ แล้วนี่ก็คือธงชาติไทยของเรานะคะ ธงชาติไทยของเราจะมีอยู่สามสีนะคะ คือหนึ่งสีแดงหมายถึงชาติ สองสีขาวหมายถึงศาสนา และสามคือสีน้ำเงินนะคะหมายถึงพระมหากษัตริย์ไทยนะคะ และต่อมานี่คือแผนที่ประเทศไทยนะคะ โดยแผนที่ประเทศไทยจะมีลักษณะเหมือนด้ามขวานนะคะ เราก็จะแบ่งนะคะแผนที่ประเทศไทยออกเป็นสิบภาคนะคะ คือหนึ่งภาคเหนือนะคะ สองภาคตะวันออก เฉียงเหนือ สามภาคกลางนะคะ สี่ภาคใต้นะคะ รวมทั้งแบ่งย่อยเป็นภาคตะวันออกและภาคตะวันตกด้วยนะคะ ลำดับต่อมานะคะ เรามาเรียนรู้การแต่งกายชุดประจำชาติไทยกันนะคะ ชุดแรกเรียกว่า ชุดพระราชนิยมนะคะ เป็นชุดที่ไว้แต่งใน เวลามีพระราชพิธีต่างๆนะคะ และชุดไทยนะคะก็จะมีเอกลักษณ์นะคะ ผู้ชายจะใส่โจงกระเบนนะคะ เสื้อแขนยาว ผู้หญิงก็จะใส่ชุดไทยที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยเราเลยนะคะ ลำดับต่อมานะคะเป็นการแต่งกายของแต่ละภาค เดี๋ยวเราไปดูดูกันเลยนะคะ ภาคเหนือค่ะ ภาคเหนือนะคะ ผู้หญิงจะใส่ผ้าถุงนะคะ ผู้ชายจะใส่สโลงนะคะ เสื้อแขนยาวนะคะ ภาคกลางนะคะ ภาคกลางก็เหมือนกันค่ะ ผู้หญิงก็จะใส่ผ้าถุง ผู้ชายบางทีก็จะใส่โจงกระเบนนะคะ ต่อมาภาคตะวันออกก็คือนะคะ ผู้หญิงและผู้ชายจะใส่ลักษณะของ ผู้หญิงจะใส่เรียกว่าผ้าซิ่นนะคะ ผู้ชายอาจจะใส่เป็นผ้าสลงหรือผ้าขาวม้าคาดเอวนะคะ ส่วนภาคใต้นะคะ จะมีลักษณะเป็นเอกลักษณ์เรียกว่าผ้าป่าเต๊ะนะคะ ต่อมาเรามาฟัง เพลงชาติไทยของเรากันเลยค่ะ
เป็นประชารัฐ ผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยร่วมหมายรักสามัคคีไทยนิรักสงบ แต่ถึงรบไม่คลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี สละเลือดทุกอย่างเป็นชาติทะเล พระประเทศไทยเราเวชัยชโย
ค่ะ หลังจากที่เราได้ฟังเพลงชาติไทยเราไปแล้วนะคะ เด็กๆจะต้องฝึกร้องเพลงชาติให้ได้นะคะ อ่ะ เรามาดูการปฏิบัติตนเมื่อเราได้ยินเสียงเพลงชาติไทยขึ้นเราต้องปฏิบัติตนอย่างไรบ้างนะคะ ค่ะ เมื่อเด็กๆได้ยินเสียงเพลงชาตินะคะ เด็กๆควรหยุดยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพนะคะ จนกว่าเสียงเพลงจะหยุดเหมือนที่เราเข้าแถวเคารพธงชาติทุกเช้านั่นเองนะคะ ลำดับต่อมาค่ะ เรามาเรียนรู้คำทักทายภาษาท้องถิ่นกันนะคะ เราไปเริ่มต้นที่ภาคเหนือ ภาคเหนือก็จะทักทายว่า สวัสดีเจ้า นะคะ ก็จะแปลว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ต่อมาภาคกลางนะคะ ภาคกลางก็จะทักทายด้วยว่า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ส่วนภาคตะวันออกนะคะ จะถามกันว่า ไปไส นะคะ ถ้าแปลเป็นภาษาภาคกลางก็คือไปไหนนั่นเองนะคะ ภาคใต้ก็จะถามกันว่าพันพรื้ นะคะ ซึ่งอาจจะแปลว่าทำอะไรไปไหน ค่ะ เรามาดูอาหารพื้นเมืองกันนะคะ อาหารพื้นเมืองหรืออาหารพื้นบ้านของประเทศไทยที่ต่างชาตินะคะให้ความยอมรับนั่นคืออะไร อ่า นั่นคือต้มยำกุ้งนั่นเองนะคะ เด็กๆเคยรับประทานกันไหมคะ อ่า เป็นอาหารที่มีรสชาติอร่อยมากนะคะ ต่างชาติให้ความ ชื่นชอบกันเป็นอย่างมากเลย ก็เลยกลายเป็นอาหารพื้นบ้านของประเทศไทยเราเลยนะคะ คือต้มยำกุ้งค่ะ ไหนใครเคยทานแล้วยกมือขึ้น เก่งมากค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ได้เรียนรู้นะเกี่ยวกับประเทศไทยของเราแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมนะคะ เมื่อเราได้ยินเสียงเพลงชาติ เราจะต้องยืนตรงเคารพธงชาตินะคะ และเมื่อเมื่อเจอผู้ใหญ่หรือเจอใครต้องยกมือไหว้สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ นะคะ ท้ายคลิปนะคะ ช่วงนี้การแพร่ระบาดของเชื้อโควิดก็ยังคงรุนแรงอยู่ เด็กๆก็อย่าลืมนะคะ ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันกันนะคะ อันดับแรกเด็กๆจะต้องทำยังไงคะ ใส่แมสนะคะ ล้างมือบ่อยๆนะคะ ด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะ รวมทั้งเว้นระยะห่างนะคะ ช่วงนี้เราจะต้องป้องกันตัวเองไปก่อน เพราะเชื้อโควิดนะคะ มีอันตรายนะคะ คุณครูก็ไม่อยากให้เด็กๆของคุณครูคนไหนติดเชื้อโควิดด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้คุณนิดคงจะจบแค่นี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ